สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ พาให้ทุกท่านมาชมการเสียบยอดมะม่วงนะครับ เราจะมีวิธีหรือเทคนิคง่ายๆเองนะครับ มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนยอดมะม่วงได้แล้วนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีกรรไกรมีพลาสติก แล้วก็ มีมีด นะครับ มีดขยายพันธุ์นะแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือยอดมะม่วง นะครับ แล้วก็เป็น ต้นตอ ผมใช้ต้นตอตลับนาคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ ครับก่อนอื่นเราต้องเตรียม ต้นตอก่อนนะครับ โดยการตัดยอด ทิ้ง นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ ผ่านะครับ ผ่าตรงกลางเลยนะครับ นี่ นะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วก็มาเตรียม ยอดพันธุ์ ต้องตัดเอา ก้านใบออกให้หมดนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเฉือนเป็นรูป ลิ่มนะฮะรูปลิ่ม แบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ แล้วเราก็เสียบลงไปตรงกลางเลยนะครับ ขนาดนี้ นะ จากนั้นเอาพลาสติกพันนะครับ พันให้มิด ยอดเลยนะครับ รักษาความชื้นแล้วก็ป้องกันน้ำที่จะเข้าไป แค่นี้เองครับเสร็จละนะเรามาดูอีกวิธีหนึ่ง มีหลายวิธีมาก ก็ตัดยอด เหมือนเดิม นะครับ ผ่าเหมือนเดิมเลยนะครับ ยอดมาทำเหมือนเดิมทุกอย่างตัดเอาก้านออกนะครับ เสียบเป็นรูปลิ่ม เฉือนนะครับเฉือนเป็นรูปลิ่มนะครับ เฉือนครั้งเดียวได้ยิ่งดีนะครับนี่เฉือนเป็นรูปลิ่มนะ ให้มันเท่าๆกันนะครับ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเราก็พันนะครับแต่ คราวนี้เราจะพันแค่ ตรงบริเวณรอยแผล แค่นี้นะครับไม่ต้องพันมิดยอดแล้วเราก็ใช้ วิธีการใช้ถุงเสียบ นะครับ สวมเข้าไปลักษณะนี้ แค่นี้ เสร็จแล้ว นะครับ บางคนอาจจะถนัด วิธีการเสียบข้างนะครับ บางคนอาจจะถนัดวิธีการเสียบข้างก็คือ การ เสียบด้านข้างนะครับก็ทำได้นะครับ เฉือนเป็นรูปปากฉลามนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ยาวประมาณ1นิ้ว นี่ก็เตรียมยอดพันเหมือนเดิม เตรียมยอดพันเหมือนเดิมนะครับ เฉือน ปากฉลาม ไม่ใช่เฉือนริมนะครับเฉือนเป็นรูปปากฉลามนะฮะ ให้รอยแผล เท่ากันนะครับ เสียบลงไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาพลาสติกพัน ที่สำคัญก็คือ รอยแผลจะต้องเรียบแล้วก็สะอาดนะครับ รอยแผลจะต้องเรียบและสะอาด มีดจะต้องคมด้วยนะครับ ถ้ามีดไม่คมนี่รอยแผลก็จะไม่เรียบนะครับ และรอยแผลก็จะไม่สามารถที่จะแนบสนิทกับระหว่างต้นตอกับยอดพันธุ์ดีได้นะ นี่เราก็พันจนมิดยอดนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไปเก็บไว้ในที่ร่ม นะครับ วิธีนี้เราไม่ต้องตัดยอดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนยอดมะม่วงนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ลองฝึกทำกันดูนะครับ นะ ขอบคุณมากครับ